พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยกร่างระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยเรื่องโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข คณะกรรมการยกร่างแผนยุทธศาสตร์โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะที่สองครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยกร่างระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยเรื่องโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขคณะกรรมการยกร่างแผนยุทธศาสตร์โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะที่สองครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนายสิบบวรแก้วงามที่ปรึกษามหาเถรสมาคมและที่ปรึกษาเลขาธิการมหาเถรสมาคม โดยนางกนิกนันท์ล้อสีทองรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวณหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีวัดเขียนเขตตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี